ที่เป็นเรื่องใหญ่มากๆ จริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่เป็นคอบอลเขาก็
ครับ
รอกันอยู่นะว่าตกลงแล้วจะสรุปกันยังไง
ก็วันนี้วันที่ 10 แล้วอ่ะคุณผู้ฟังแต่ว่าฟุตบอลโลกเขาเริ่มเตะวันที่
ฟุตบอลโลก
20 ไทยเรายังระดมเงินอยู่เลย จะไปซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอด
เมื่อวานนี้กสทช.ก็มีการประชุมกัน
ถูกต้อง กสทช.ประชุมกันนะครับ มีมติออกมา 4-2 นะครับ สนับสนุนเงินงบประมาณให้กับทางกกท.หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เงินที่จะต้องไปจ่ายเขาเนี่ย 1,600 ล้านบาทโดยประมาณ แต่เมื่อวานนี้ กสทช.อนุมัติมาเพียงแค่ 600 ล้านบาท
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราต้องหาเงินอีก 1,000 ล้านบาท
ใช่
เท่าที่เช็ครายงานข่าวเห็นบอกว่านะ มีเอกชนพร้อมที่จะสนับสนุนแล้ว ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 4 เจ้า เจ้าละ 200 ล้าน
ค่ะ
ตัวเลขก็อยู่ที่ 800 ล้าน